สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแอดมินก็มีลายแบบนี้มาฝากนะคะ ลายหกเหลี่ยมจ้า ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ pattern ก็ง่ายๆนะคะ นี่ค่ะแอดมินก็ถักมาได้แล้วดอกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาสอนนะคะ วิธีถักทำยังไงนะคะ แล้วเพื่อนๆก็เอาไปติดเขาเรียกอะไรนะ เอาไปต่อยอดเองเลยนะคะแอดมินจะมาสอนแค่วิธีถักทำยังไงแค่นั้นนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ มันก็จะได้แบบนี้นะ สวยๆค่ะ ลายหกเหลี่ยมนะคะ ตรงนี้เป็นหกเหลี่ยม อย่างนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มีเข็มนะคะ แอดมินใช้เข็มเบอร์2นะคะ เบอร์2แล้วก็ ไหม ใช้ cotton นะคะ เทียบเท่าเบอร์18นะคะ เพราะว่า cotton นะคะ ใส่หน้าไหนก็ใส่ได้สบายนะคะ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่เย็นอย่างนี้นะคะ หน้าหนาวก็ไม่เขาเรียกอะไรนะ หน้าหนาวก็ใส่อุ่น หน้าร้อนก็ใส่เย็นสบายนะคะ นี่ค่ะ ก็ทำแบบนี้นะคะ ม้วน แล้วก็จิบไว้แล้วก็ม้วน แล้วก็ควักมาก็ทำแบบนี้ นับเป็น1นะคะ 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็จิ้มทำ C นะคะ ตรงนี้ อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ต่อไปเพื่อนๆขึ้นต้นโซ่4นะคะ แอดมินก็จะเก็บไหมไปพร้อมเลยนะคะ โซ่4เป็นหลักแรก แบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้สวยงาม แล้วก็พับเก็บไหม แล้วก็พันหัวเข็มทุกครั้งจะพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ แล้วก็ดึงรวบทีละ2นะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ แล้วก็เก็บไหมไปพร้อมเลยนะคะ อย่างนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เรียก1หลักนะคะ1หลักจะใช้2คู่จะใช้2หลัก หมายถึง1อย่างนี้นะคะ จะใช้2หลักอย่างนี้นะ แล้วต่อไปเพื่อนๆทำโซ่6นะคะ 1 2 3 4 5 6 อย่างนี้ค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็จิ้มไปตรงนี้ แล้วก็รวบทีละ2ไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำอีก2ครั้ง พันหัวเข็มอีก2ครั้ง ทำให้มันได้เป็นคู่กันแบบนี้นะคะทุกคน นี่ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทำโซ่6 5 6 อย่างนี้ค่ะ เราจะทำทั้งหมด 12 ครั้งนะคะ นับรวมกัน อันนี้เราได้2หลักแล้วนะคะ ในวงกลมนี้เราจะใช้ทั้งหมด 12 หลักนะคะ โดยการทำแบบนี้ แพทเทิร์นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปจ้า พอเพื่อนๆได้ทั้งหมด 12 หลักแบบนี้แล้วนะคะ เรานับได้เลย 12 เนาะ อย่างนี้ค่ะ 12 หลักแบบนี้นะ 2 4 6 8 10 12 พอได้ 12 แบบนี้แล้ว ต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำโซ่2 ไม่ใช่ค่ะ ทำโซ่3นะคะ เพราะว่าครึ่งหนึ่งของ6อย่างนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็จิ้มไปตรงนี้ แล้วก็ดึงรวบแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทำ F อย่างนี้ค่ะ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่6 2 3 4 5 6 แล้วก็ทำ X อย่างนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่6อย่างนี้ค่ะ ทำ X โซ่6แล้วก็ทำ X ทำให้ครบทุกหลักเลยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่6ทำให้ถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปจ้า มาค่ะ เราใกล้จะถึงจุดเริ่มต้นก็คือตรงนี้นะคะ ต่อไปก็โซ่6 4 5 6 แล้วก็ทำ C ตรงนี้นะคะ ตรงจุดเริ่มต้นของเรานะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว อย่างนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆจิ้มไปตรงนี้นะคะ ก็คือการเลื่อนห่วงก็คือการทำ C ก็คือทำแบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ทำโซ่3เป็นหลักแรก แล้วก็ทำ CF ในช่องนี้ 1 2 3 4 ก็จะได้ทั้งหมด 5 หลักรวมที่เราขึ้นต้นโซ่ไว้แล้วด้วยนะคะ แล้วต่อไปก็โซ่7นะคะ 5 6 7 แล้วต่อไปพอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เพื่อนๆทำ F ในช่องนี้นะคะ 5 หลัก คือไม่ได้ทำช่องเดียวกันนะคะ คือข้ามไปอีกช่องหนึ่งนะคะ ทำ5หลักนะคะ 1 2 3 4 5 ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอได้5แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปช่องนี้ก็ทำ5 1 2 3 4 5 ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แพทเทิร์นแบบนี้ พอต่อไปนะคะ เราจะทำโซ่7 1 2 3 4 5 6 7 ก็ข้ามมาทำช่องนี้ โดยการทำ F 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้เลยนะคะ แพทเทิร์นแบบนี้เลย ตรงนี้ก็เหมือนกันกับตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ข้ามไป แล้วตรงนี้ต่อไป ตรงนี้เราก็จะทำ 5F โดยการทำช่องต่อไปนะคะ 1 2 3 4 5 ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะทำตามแพทเทิร์นนี้เลยนะคะ แล้วตรงนี้มาก็จะมาอยู่ตรงนี้ให้มันเป็น 6 เป็นแบบนี้เลยนะคะ 2 2 แล้วก็ข้ามอย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลย เดี๋ยวมาดูแถวต่อไปจ้า มาค่ะ พอเราถักมาถึงช่องสุดท้ายแบบนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ทำ 5F 1 2 3 4 5 อย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะ ช่องสุดท้ายนะ แล้วตรงนี้จุดเริ่มต้นของเรานะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ไม่มีโซ่ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็นับขึ้นไป 1 2 3 แล้วก็จิ้มไปแล้วก็ทำ C ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ เพื่อนๆก็ทำ C ไปอีก หลักที่ 1 ทั้งหมด 3 4 ก็จะได้ตรงกลางนะคะ 1 2 3 นี่ค่ะ ก็จะนับ 1 2 3 ก็จะได้ตรงกลางแบบนี้นะคะ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปเพื่อนๆทำ F ในช่องนี้ 5 ครั้ง อย่างนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วต่อไปเพื่อนๆทำโซ่ 3 นะคะ 1 2 3 แล้วเพื่อนๆก็จิ้มไปตรงนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ดึงรวบมาหมดเลย ก็จะได้ลอดช่องมาหมดแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเม็ดมะยมแบบนี้ เป็นปุ่มแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปทำ F 5 ครั้งในช่องเดิมนะคะ 2 3 4 5 ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าแอดมินสอนเร็วเกินไปนะคะ ขอคอมเมนต์ใต้คลิปให้แอดมินได้ทราบด้วยนะคะ ว่าแอดมินสอนเร็วไปไหมนะ พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ต่อไปพอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ตอนนับ 1 2 แล้วก็จิ้มทำ x หลักที่ 3 ก็คือจะได้ตรงกลางแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำโซ่ 9 4 5 6 7 8 9 ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็นับ 1 2 แล้วก็หลักที่ 3 ก็ทำ x ก็จะได้เป็นแบบนี้อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลยนะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ช่องต่อไปก็เหมือนเดิมนะคะทำ 5F 1 2 3 4 5แล้วต่อไปก็ทำโซ่3แล้วเพื่อนๆก็จิ้มแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงรวบมาหมด แบบนี้ ทำปุ่มนะคะแล้วก็จะได้ แล้วต่อไปก็ทำโซ่ทำ F 5 ครั้งในช่องเดิม1 2 3 4แล้วก็5แล้วก็นับ1หลักที่1หลักที่2และหลักที่3เพื่อนๆก็ทำ X ก็จะได้เป็นแบบนี้อย่างนี้นะคะนี่ ก็จะได้เป็นแบบนี้อันนี้คือ1มุมแล้วนะคะ อันนี้ต่อไปก็มุมที่2มุมที่3มุมที่4มุมที่5แล้วก็มุมที่6ก็จะได้ถักไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้ทั้งหมด6มุมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนตัดไหมนะคะทุกคน แล้วสำหรับการต่อนะคะเพื่อนๆก็ต่อตามมุมนี้เลยค่ะมุมนี้มุมนี้แล้วก็มุมนี้เลยนะคะนี่ค่ะ1 2 3นี่ค่ะ3มุมนี้เลยนะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะสวยๆนะคะ นี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้ เพื่อนๆใช้สีตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะอันนี้ไหมเทียบเท่าเบอร์18นะคะ อยู่ระหว่าง16กับ20นะคะแอดมินกะว่าคงจะประมาณ18นะคะเป็นไหมคอตตอนไหมต่างประเทศนะคะอย่างนี้ค่ะสีม่วงนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะนี่ สมมุตินะคะสมมุติว่าเราต่อได้ทั้งหมดแล้วนะคะแบบนี้แล้วนะแล้วทีนี้ พอเพื่อนๆทำเสร็จได้แบบนี้ทุกมุมแล้วใช่ไหมคะต่อไปนะคะแอดมินจะสอนวิธีต่อกันนะคะ วิธีต่อก็ไม่ได้ยากเลยนะคะก็เหมือนเดิมตรงมุมนี้นะคะนี่ค่ะเราทำ F เราได้5ครั้งแบบนี้แล้วตรงนี้ก็5ครั้งแล้วตรงปุ่มเราใช้3โซ่ใช่ไหมคะแล้ววิธีต่อเราก็ใช้แค่โซ่เดียวก็อย่างนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็จับชิ้นงานมานะคะเอาข้างหลังนะคะข้างหลังกับข้างหลังชนกันนะคะ แล้วเอาตรงเม็ดมะยม กับเม็ดมะยมชนกันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะตรงนี้เราใช้โซ่3ใช่ไหมคะตรงนี้โซ่3เนาะตรงนี้โซ่1อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆก็จิ้มไปตรงกลางนี้เลยนะคะ ตรงยอดตรงมุมนี้เลยนะคะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เพื่อนๆก็ทำ X อย่างนี้ค่ะแล้วก็โซ่1อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปพอได้อย่างนี้เสร็จนะคะเพื่อนๆก็จิ้มไปตรงนี้อย่างนี้นะคะแล้วรวบ2แบบนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้อย่างนี้นะคะวิธีต่อนะคะหลังชนกันนะคะนี่ค่ะหลังชนกัน ก็จะได้เป็นแบบนี้อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปทำ F 5 ครั้งในช่องเดิม1 2 3 4 5 พอได้ 5 แล้วก็นับ 1 2 3 ทำ x ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ จะได้เป็นแบบนี้ ไฟของแอดมินไม่ค่อยสว่างเลยนะคะ ไฟอันเก่ามันเสีย อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ ครึ่งหนึ่งของ 9 แอดมินใช้โซ่ 4 นะคะ 2 3 4 แล้วพยายามอย่าให้งานของเราพลิกนะคะ หมายถึงเป็นเกลียวนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่สวยนะคะทุกคน ก็จะได้เป็นแบบนี้ โซ่ 4 เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ทำ x ช่องนี้ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ต่อแบบนี้ แล้วต่อไปก็โซ่ 4 นะคะ 1 2 3 4 แล้วเพื่อนๆก็นับไป อย่างนี้นะคะ 1 2 3 นี่ค่ะ โซ่ที่หลักที่ 3 ทำ x ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปทำ 5f 2 ละ 3 4 5 แล้วต่อไปโซ่ 1 นะคะ แล้วก็พลิกงานมา ก็เหมือนเดิมนะคะ ทำให้มันตรงๆกันนะคะทุกคน ถ้าเราไม่ทำเบี้ยวมันก็จะได้เหมือนเดิม ก็ทำ x นะคะ แล้วต่อไปโซ่ 1 แล้วเพื่อนๆก็พลิกงาน แล้วเห็นไหมตรงนี้นะคะ 2 อันตรงนี้ อย่างนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ทำ 4 ก็หมายถึงแบบนี้ พอแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปทำ F 5 ครั้ง 2 3 4 แล้วก็ 5 แล้วก็ 1 2 3 ทำ x อย่างนี้นะคะ นี่ แล้วต่อไปทำโซ่ 9 5 6 7 8 9 แล้วเพื่อนๆก็เห็นไหมคะ จุดเริ่มต้นของเราก็คือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆทำ C แบบนี้ แล้วก็ตัดไหม ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้เลย นี่ค่ะ แล้วสำหรับไอ้ตรงที่เราตัดเราก็ค่อยมาเก็บทีหลัง แต่ว่าแอดมินมีเทคนิคแบบหนึ่ง โดยที่ว่าเราไม่ต้องมาสอยไหมเก็บทีหลังก็คือเอาใหม่นะคะ อันนี้อีกเทคนิคหนึ่งคือทำโซ่ 9 แล้วก็ตัดไหมเลยนะคะ แล้วอันแบบที่ 2 ก็คือ เราทำโซ่ 4 แบบนี้ แล้วเพื่อนๆทำพันหัวเข็ม 2 ครั้งแบบนี้ แล้วเพื่อนๆก็จิ้มไปแล้วก็ดึงทีละ 2 แบบนี้ 1 2 แน่นๆ ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วเพื่อนๆก็ทำโซ่ 1 แล้วก็ตัดไหมเลย แอดมินจะถนัดแบบนี้มากกว่า โดยไม่ต้องมาเสียเวลาตัด เขาเรียกอะไรนะ โดยไม่ต้องมาเสียเวลา สอยไหมทีหลังนะคะ แบบเนี้ยเนี่ยแอดมินจะทำสองแบบให้ดูนะคะนี่ค่ะ นี่คือการทำโซ่9แล้วอันนี้คือการทำโซ่4แล้วก็พันหัวเข็มแบบนี้พอเราถักวิธีต่อเรามาต่อตรงนี้เราก็จะได้เก็บไหมไปพร้อมเลยนะคะ แล้วสำหรับอันนี้แอดมินก็ทำมาแล้วนะคะ ก็วิธีเก็บไหมก็เหมือนเดิมนะคะ มันจะเสียเวลามากเลยค่ะ เวลาเรามาสอยเก็บไหมทีหลังนะคะ ก็สอยตามเงี้ยซ่อนไหมนะคะ นี่ค่ะ ก็ซ่อนไปแบบนี้ แอดมินจะชอบใช้วิธีแบบว่าถักเก็บไหมไปพร้อมเลยดีกว่า แต่ว่าวิธีมาสอยไหมอย่างนี้มันเสียเวลามากเลยนะคะ นี่เห็นไหมเข็มแอดมินก็ไม่ดี เข็มไม่ดี เดี๋ยวเอาเข็มใหม่ เข็มต้องเอาก้นที่มันใหญ่ๆหน่อยนะคะ เวลาสอยมันจะได้สอยง่ายๆหน่อย ก็จะได้แบบนี้นะคะ เพราะไหมเส้นใหญ่มากนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ แต่พูดถึงวิธีเก็บสอยไหมก็สวยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะเสียเวลานิดนึงเนาะ ก็ตัดไหมเลย นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ ให้เพื่อนๆไปทำไปต่อยอดเองเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆจะถักเป็นอะไรนะคะ แต่ในกล้องนะสีจะไม่ค่อยสวยเท่าตัวจริงนะคะ สีม่วงของแอดมินจะสีพาสเทลมากเลยนะคะ สวยมาก เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีลายใหม่ๆเอามาสอนเพื่อนๆกันนะคะทุกคนนะ ก็ลองทำดูนะคะทุกคน นี่เป็นแบบนี้นะคะ ใครจะแคปไปก็แคปไปเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ บ๊ายบาย